สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist คลิปนี้เรามาดูความรักค่ะ กันต่อเนอะให้กับชาวธาตุไฟได้แก่ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ มาดูกันว่าช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม 67 เนอะความรักของคุณ คนธาตุไฟจะเป็นยังไงบ้างจะร้อนแรงหรือเปล่านะ เหมือนอากาศบ้านเรานะตอนนี้นะ มาเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาดูใหม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นคนราศีอะไรเช็ควันเกิดของคุณที่ใต้คลิปได้ค่ะ เปิ้ลจะระบุเอาไว้ให้นะคะว่าคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคือคนที่เกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณเกิดในช่วงวันดังกล่าวเนี่ยคลิปนี้คุณดูได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าที่คุณทราบมาเนี่ยเป็นราศีแบบไทย ลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนว่าตรงมากน้อยแค่ไหน ถ้าอยากจะดูแบบไทยด้วยก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะคลิปแบบนี้ทำให้คนหมู่มากเนาะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ดูเป็น entertainment ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ ดูแนวทาง guideline ที่บอกแล้วกันเนาะ แล้วเอาไปปรับใช้ ถ้าดูแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนั้นไม่ใช่ดวงของคุณนะคะกับอีกแบบหนึ่งคือถ้าคุณรู้เวลาเกิดของคุณเป๊ะๆ แนะนำว่าให้ลองหาลัคนาดูค่ะ ลัคนาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะที่ทำให้คุณรู้ว่าเอามาใช้ได้ในการดูราศีเนาะ ก็จะมีลัคนาแล้วก็วันเกิด 2 อย่างที่เปิ้ลแนะนำให้ดูประกอบกัน แต่ถ้าอยากจะดูแบบอื่นดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีแบบไทยก็สามารถทำได้นะคะ ไพ่ที่เราจะใช้4สำรับเหมือนเดิมเลย Character Emotion Cards ของเปิ้ลเอง มาดูอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ไพ่ทาโร่นะ ไพ่คู่บุญแล้วก็Love Story Oracle ค่ะ มาเริ่มกันที่คู่บุญเหมือนเดิมนะคะ คนธาตุไฟผู้ซึ่งร้อนแรงนะ เมษสิงห์ธนูมาดูกันค่ะ Energy ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าคุณจะสถานะไหนก็ตามนะ โสด โฟกัสเรื่องความรักไม่โฟกัส หรือว่าจะเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าเป็นคนมีคู่ก็ตาม มาดูค่ะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความรัก หรือสถานการณ์ชีวิตคุณช่วงนี้เป็นยังไง ไพ่คู่บุญอยากจะบอกอะไรเนี่ยขอดูหน่อย มาค่ะ สมปรารถนาเนี่ยคุยกับน้องปลานะ3ตัวนะแปลว่าช่วงนี้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่าคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูลองดูนะคะถ้าเกิดยังไม่มีอะไรที่สมหวังหรือว่ายังรู้สึกยังไม่เห็นจะมีข่าวดีอะไรเร็วๆนี้คุณอาจจะได้เจอสมปรารถนาอาจจะหมายความว่าเราแบบได้เจอคู่ใครโสดอยู่อาจจะได้เจอคนที่น่าสนใจคนที่ใช่คนที่ถูกสเปคก็ได้หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนถ้าคุณคาดหวังอะไรกับความรักอะเปิ้ลก็คิดว่าก็อาจจะสมหวังนะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเปิ้ลมองว่าค่อนข้างจะพลังงานดีมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคนธาตุไฟเนาะจะเป็นยังไงต่อไปใบเนี้ยมันจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างเราเริ่มที่ Character Emotion Cards ก่อนมาดูอารมณ์ของคุณในช่วงนี้เนาะคนธาตุไฟ เกิดเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วสมปรารถนามันคิดว่าน่าจะ happy ดีดาอยู่นะมา สมปรารถนาในช่วงนี้ค่ะมาคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู energy เป็นยังไงบ้างไหนดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรเรา มาค่ะรักครอบครัวช่วงนี้ถ้าโสดก็อาจจะอยู่กับครอบครัวเนาะหรือว่ามีคู่มีแฟนก็ happy ปากแข็งขี้หึง ชอบเอาชนะนี่นิสัยคนธาตุไฟแท้ๆโดยเฉพาะคนราศีเมษนะตื่นสายแล้วก็กตัญญูรู้คุณอะจังหวะเวลานี้เปิ้ลคิดว่าดีนะคือถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดเลยคุณก็อาจจะแบบโฟกัสกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือบางคนเป็นแบบเคยมีครอบครัวมาเนอะมีลูกอะไรเงี้ยก็อยู่กับลูกอะไรแบบนี้เป็นหลักก็ได้ แล้วก็น่าจะมีคนเข้ามาชอบคุณเหมือนกันเนาะแต่ว่าเราอาจจะแบบไม่ได้บอกใครยังไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายถ้าเกิดเราโสดอยู่หรือมีคนคุยเนาะแต่ถ้ามีคู่แล้วมันคิดว่ารักกันดีเนาะไอ้รักครอบครัวนี่ขึ้นมาสอดคล้องอยู่แล้วว่ารักกันดีแล้วก็มีความเหมือนแบบ ไม่นอกใจหรอกมันคิดว่ารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงที่เข้าอกเข้าใจกันแต่ว่าอาจจะพูดกันน้อยเนาะบางทีมันมีเรื่องแบบเนี่ยอยากเอาชนะหรือมีเรื่องอะไรที่ไม่พอใจอะไรเงี้ยก็อาจจะเลือกที่จะไม่พูดแต่ถามว่าความสัมพันธ์มันยังมั่นคงไหมมันมีความมั่นคงอยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้เนาะ อ่ะพลังงานประมาณนี้ก็ไม่แย่นะมันคิดว่าพลังงานค่อนข้างดีด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าไพ่คู่บุญออกมาว่าสมปรารถนาทุกอย่างมันก็คิดว่ามันออกจะไปในทางที่ดีเริ่มต้นกันที่คนโสดค่ะทาโร่นะคนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ energy ช่วงนี้จะเป็นยังไงจะมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาไหมหรือจะยังไงเนี่ยมาดูซิ เมษสิงห์ธนูนะคะคนธาตุไฟ16จนถึง31พฤษภาคม67ค่ะความรักของคนโสดเป็นไงบ้างไหนดูซิจะได้เจอใครอะไรยังไงไหมไหนเล่าหน่อย นี่ไงได้ข่าวดีจริงๆด้วยอะเด็กถือถ้วยมีเด็กเข้ามาชอบหรือไม่ก็ชอบใครอะไรอย่างงี้ก็อาจจะได้มีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์อะไรใหม่ๆนะมาจากครอบครัวแนะนำหรือจากหน้าที่การงานก็ได้นะเนี่ย7ไม้ Empress โอเค10ถ้วยอัศวินเหรียญโอเคคนธาตุไฟ Energy ค่อนข้างดีเนอะพลังงานดีมากเลยเปิ้ลก็คิดว่าเป็นไปได้ค่ะว่าถ้าเกิดคุณโสดสนิทคุณทำงานหาเงินใช้ชีวิตของคุณไปคุณมีความสุขดีนะคุณอาจจะใช้ชีวิตกับลูกของคุณถ้าเกิดคุณมีลูกแล้วนะอาจจะแบบ กับแฟนอาจจะไม่มีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามีลูกก็เป็นไปได้ก็ enjoy ชีวิตทำงานหาเงินมีความสุขกับครอบครัวเป็นคุณแม่ที่ดีแล้วก็ทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะเปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดเราไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักอะแล้วก็เรามุ่งหวังในเรื่องการงานมุ่งหวังในเรื่องการเงินมุ่งหวังในเรื่องความสุขต่างๆค่อนข้างจะดีแต่ถ้าเกิดไม่ค่ะเราโฟกัสในเรื่องความรักอยากมีเนี่ยเราอาจจะได้เจอใครที่เข้ามาให้เขาเลยนะมาหยิบยื่นโอกาสดีๆมาหยิบยื่นความรักอะไรให้กับคุณก็เป็นไปได้ซึ่งอาจจะเจอจากหน้าที่การงานพ่อแม่แนะนำคนรู้จักเพื่อนฝูง พี่น้องแนะนำให้รู้จักกันก็ได้เนาะซึ่ง energy เนี่ยต้องบอกว่าสามารถพัฒนาได้ไปจนเป็นคู่เลยนะ เพราะว่าคุณก็มีความฝันถึงการที่แบบจะได้แต่งงานลงเอยกับคนคนนี้เลย แต่ว่าคุณอาจจะนิ่งๆไง เมื่อกี้ตอน Character Motion Card ก็มีไพ่ปากแข็งใช่ปะแปลว่าเราอาจจะเหมือนแบบก็เล็งๆพิจารณาอยู่นะ ก็มีความชอบบ้าง แต่ว่าอยากจะดูท่าทีไปก่อน เพราะว่า Empress เนี่ยต้องเป็นคนที่แบบเก็บทรงนิดนึง เราก็จะไม่แสดงออกว่าเราชอบไม่ชอบแค่ไหน แต่บอกเลยค่ะ ถ้ายังไม่มีใครเข้ามานะ 15 วันนี้ลองดูเลย อาจจะเป็นคนที่เข้ามาเหมือนมาแบบมาจีบคุณอะเปิ้ลไม่ได้คิดว่าคุณเป็นคนจีบเขานะเปิ้ลมองว่า จะมีคนเข้ามาจีบคุณมากกว่าเนาะแล้วก็ได้สานสัมพันธ์พูดคุยกันอะไรแบบเนี้ยในเชิงที่ค่อนข้างดีมากหรือว่าใครรอคอยความรักดีๆก็เข้ามา หรือถ้าเกิดว่ามีคนคุยติดๆดับๆมาๆหายๆจังหวะช่วงนี้ก็จะมีการกลับมาทักทายพูดคุยกันนะ energy ค่อนข้างดีเนาะไม่ได้มองในเชิงว่าแบบไปเจอคนที่เขาแบบมีคู่มีแฟนนะเปิ้ลไม่ได้เห็น energy แบบนั้นแต่ energy คือถ้าโสดสนิทไม่ได้สนใจโฟกัสที่งานที่เงิน คุณก็จะ happy ดีดาแต่ถ้าเกิดคุณสนใจในเรื่องความรักก็มีโอกาสดีๆเข้ามา ซึ่งคนคนนี้มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กัน จนที่จะแบบไปในถึงขั้นเป็นครอบครัวได้ แต่ว่ามันใช้เวลาแล้วก็ช้ารีบไม่ได้เนอะเพราะอัศวินเหรียญคือตัวเราเองก็อยากได้คนที่ดีเลยไงเราก็จะไม่รีบแล้วก็จะรอดูว่าเขาจะแบบจริงจังแค่ไหนจริงใจแค่ไหนจะแบบ เข้ามาเล่นๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาในการดูแต่สมปรารถนาขึ้นมาเปิ้ลก็มองว่าคนคนนี้มีโอกาสสูงมากเลยค่ะที่จะได้พัฒนาเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยใครโสดสนิทนะถ้าเจอในช่วงนี้ก็กลับมาคอมเมนต์มา feedback ให้เปิ้ลฟังด้วยนะ Love Story Oracle 1ใบให้คนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ Energy เนี่ยเป็นยังไงบ้างไพ่อยากจะบอกอะไร เป็นไงจ๊ะดูจากภาพก็พอไม่ต้องให้อธิบายเยอะ Passion ค่ะคุณจะเจอคนที่คุณรู้สึกแบบ Spark Joy แน่นอนอะไรอย่างงี้นะซึ่งก็ยินดีด้วยเจอแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะแต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปแต่เปิ้ลเห็น energy มันเป็น energy ที่ค่อนข้างจะดีมากก็แล้วกันเนาะก็ขอให้ทุกคนสมหวังแล้วกันนะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างมีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะยังแบบเขาเรียกอะไรยังแบบไม่รู้จะเอายังไงดีเขาจะแบบพัฒนากับเราไหมมาดูกันค่ะ15วันนี้ความสัมพันธ์จะได้พัฒนาไหมเอ่ยหรือจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยมาดูซิธาตุไฟนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเมษสิงห์ธนูค่ะ6ดาบ2เหรียญJustice 9ถ้วย2ดาบ3ไม้โอ้โหลังเลสุดขีดเมื่อกี้คนโสดอาจจะได้แบบเจอพูดคุยนะได้สานสัมพันธ์ได้เจอคนที่น่าจะพัฒนาได้ใช่แต่ถ้ามาเป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนปุ๊บมันหมายความว่าความสัมพันธ์นะไปเรื่อยๆนะแต่ความสัมพันธ์มันเหมือนความสัมพันธ์ค่ะมันเหมือนแบบติดๆดับๆมาๆไปๆมันเหมือนมีความไม่แน่ใจมีความลังเลมีความกังวลค่อนข้างเยอะเนาะ2เหรียญ2ดาบ Justice เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นไพ่พลังงานแบบต้องเลือกอะนึกออกปะไอ้คำว่าต้องเลือกอะไม่ได้แปลว่าต้องเลือกคนนี้หรือกับคนนี้นะแต่มันเหมือนกับคิดเยอะอะนึกออกปะว่าแบบ จะยังไงดีมันเข้ากันได้ไหมจะพัฒนาต่อดีไหมบางคนเป็น friend zone บางคนเหมือนแบบเคยคุยกันแล้วเหมือนแบบคือเราอาจจะมีความสับสนตัวเราหรือตัวคู่กรณีของเราก็ได้นะว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราก้าวข้ามสถานะจากที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ที่มันดูเหมือนจะโอเคเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสถานะไปเนี่ยเฮ้ยมันจะดีไหมหรือจริงๆมันยังไม่พร้อมหรือว่าเราจะคิดถูกคิดผิดคือมันเลยมีความคิดเยอะคิดมากคิดวนไปวนมาวนไปวนมาเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกค่ะว่าความสัมพันธ์มันไม่แย่นะแต่มันไม่ได้พัฒนาใน15วันนี้เพราะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่เลยก็ได้ที่มีความรู้สึกว่ามันยังมีความไม่มั่นใจอ่ะมันยังมีความลังเลมันยังมีความกังวลอยู่เยอะก็เป็นไปได้และด้วยบรรยากาศตอนนี้คือถ้าคุณไม่คิดเยอะคิดมากหรือรีบที่จะแบบพัฒนาก้าวข้ามความสัมพันธ์แบบจากคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไปเป็นคนมีแฟนเนาะหรือมีสถานะ status มากมายคุณจะ happy ดีนะอาจจะต้องรอเวลาก่อนเปิ้ลมองว่ามันเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นรักทางไกลก็ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนแล้วก็แบบจะก้าวข้ามมาหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ทำงานที่เดียวกันอะไรก็ได้ที่มันมีอุปสรรคหรือถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นพวกนั้นเลยคุณอาจจะมีความแตกต่างกันบางอย่างที่ทำให้เหมือนแบบต้องคิดหนักพอสมควรว่าถ้าเกิดก้าวข้ามไปแล้วเนี่ยมันจะดีไหมมันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องรอเวลาก่อนนะก็ไม่ต้องรีบค่ะเพราะเห็น energy มันไม่แย่เนาะแต่ว่าเนี่ยมันเหมือนกับทำยังไงมันถึงจะโอเคที่สุดใครที่แบบอยู่ๆอ่ะคนคุยหายไปเนาะเดี๋ยวก็วนกลับมาค่ะบอกแบบนี้เนาะจะมีการติดต่อกลับมาสานสัมพันธ์พูดคุยกันแล้ว energy ก็จะดีด้วยแต่ว่าแค่ว่ามันก็ยังคงลุ่มลุ่มดอนดอนมันก็ยังคงไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่เนาะก็ยังคาดหวังไม่ได้มันเหมือนแบบยังดูลุ่มลุ่มดอนดอนอ่ะเหมือนแบบคุยเอ้ยสักพักนึงแบบเอ้ยหรือว่ายังไงดีนะก็อาจจะหายไปหรืออะไรเงี้ยมันมีความสัมพันธ์ในเชิงที่มันไม่ได้เห็นว่า1 2 3คือพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะอย่างเงี้ยมันจะเห็นเป็นลำดับขั้นแต่ของคุณมันอาจจะแบบ0 1 2แล้วก็กลับมา1แล้วก็หายแล้วก็0แล้วก็1แล้วก็2แบบไปเรื่อยๆวนๆอยู่แค่เนี้ยเราเลยอาจจะรู้สึกว่าบางทีคุยกันมานานแล้วทำไมความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าอ่ะก็เป็นไปได้แต่อย่างที่เปิ้ลบอกเนาะพลังงานไพ่มันไม่ได้แย่ถ้าคุณมีความสุขกับปัจจุบันแล้วก็ไม่ได้ไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าหรือใดๆอ่ะเปิ้ลก็มองว่าเฮ้ยมันยังไปต่อได้นะแค่ว่าอย่ารีบค่อยๆดูไปนะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนอะเพราะว่ามันดูแบบต้องรอนะความสัมพันธ์นี้ Love Story Oracle ค่ะ1ใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟมา Control อ่ะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะ control อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้เนี่ยมันเป็นไพ่ของการมือขาวกับมือดำเนอะแปลว่าคุณสองคนนะอาจจะมีความคิดความเห็นที่แตกต่างกันก็ได้ไพ่สองดาบก็เลยขึ้นมาเหมือนกันว่าความสัมพันธ์นี้มันมี conflict บางอย่างถึงบอกว่ามันเลยยังก้าวข้าม conflict แล้วพัฒนาต่อไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าวิธีคิดไม่เหมือนกันหรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะควบคุมอีกคนหนึ่งเนอะควบคุมสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี้ยคนนึงอยากควบคุมอีกคนนึงไม่ยอมให้ควบคุมอ่ะก็เป็นไปได้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เลยยังดู ไม่สามารถไปต่อได้อย่างรวดเร็วเปิ้ลมองเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวเราที่อยากควบคุมสถานการณ์อยากพัฒนาอยากรีบพัฒนาเราต้องกลับมาบอกตัวเองค่ะว่า เราควบคุมความสัมพันธ์ไม่ได้หรอกเนาะเราต้องให้อิสระกันเนาะแล้วก็แค่ว่าถ้ามันคิดตรงกันอะมันก็จะไปต่อได้การบังคับฝืนใจอะมันก็คงไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นพอถึงเวลาพอบังคับไม่ได้แล้วมันก็หลุดมืออยู่ดีเนาะถ้าเราคิดแบบเนี้ยก็มันจะไม่ทำให้ความสัมพันธ์มันดู toxic หรือว่ามีปัญหาเราก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราทุกอย่างมันจะโอเคขึ้นหรือถ้าไม่ใช่เราแต่เป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่พยายามควบคุมสถานการณ์ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นแบบนี้ต่อไปมันก็อยู่ที่เราแล้วค่ะว่าเราจะยอมให้เขาควบคุมไหมหรือว่าเราก็ปล่อยจอยเนอะปล่อยชิลๆเดี๋ยวความสัมพันธ์มันก็ค่อยๆดูกันไปเองว่าจริงๆแล้วมันสามารถไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนเนาะก็เป็นกำลังใจให้แต่ว่าโอเคมันน่าจะมีคอนฟ lict ในความสัมพันธ์แหละมันถึงยังพัฒนาไม่ได้มากในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะต่อมาคนมีคู่บ้างความสัมพันธ์ชัดเจนเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะมาดูกันค่ะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคู่แล้วเนาะสถานการณ์จะเป็นอย่างไรมาจังหวะเวลานี้นะความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างมา คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ความรักของคนมีคู่ค่ะมา ไหนดูซิ6เหรียญ อัศวินถ้วย7ไม้ Devil King เหรียญ Queen เหรียญอะโอเคยังไงก็ยังมีไพ่คู่ขึ้นมานะเปิ้ลก็มองว่า energy ความรักความสัมพันธ์ก็ยังโอเคอยู่แต่เป็นความสัมพันธ์ในเชิงที่ต้องบอกว่ามันมีความหึงหวงมันมีการแบบเอาเปรียบเสียเปรียบกันเหมือนกันนะต่างคนต่างอาจจะแบบอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองจังหวะเวลาเนี้ยเปิ้ลมองว่าไม่ได้เลิกกันหรอกยังรักกันดีอยู่ใครที่เป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหันหลังให้กันเนาะมันอาจจะมีเรื่องความโมโหมีความหงุดหงิดมีความขี้หึงขี้หวงอะไรแบบเนี้ย ก็ได้แล้วมันอาจจะต้องแบบ พยายามไปต่อในความสัมพันธ์แต่จริงๆแล้วคุณก็ยังมีความรักอยู่ตรงนั้นเนาะอัศวินถ้วยขึ้นมาก็ยังแปลว่ายังรักกันอยู่ไพ่คู่ก็ยังขึ้นอยู่แต่ว่ามันอาจจะต้องให้โอกาสแล้วก็ต้องเข้าอกเข้าใจอะพอไพ่6เหรียญขึ้นมาเปิ้ลก็ต้องบอกค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องมีคนนึงยอมอีกคนนึงมากกว่าก็ได้สมมติมันมีคนนึงขี้หึงมากๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบ แบบเหมือนเขาเลยนะต้องเข้าใจเขาต้องแบบยอมเสียสละยอมแบบปรับตัวก็เป็นไม่ได้หรือเราเองเนี่ยแหละที่เป็นคนที่แบบหึงหวงนู่นนี่อะไรเงี้ยหรือเราอาจจะเป็นคนเจ้าชู้มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องต่อสู้มากกว่าเอาเป็นใช้คำนี้แล้วกันเนาะแต่ความรักก็ยังมีอยู่มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไปต่อได้ถ้าเกิดความสัมพันธ์ของใครนะไม่ได้บอกว่าทุกคู่นะคะบางทีมันมีอาจจะแค่ความหึงหวงหรือความแบบโมโหขี้วีนอะไรอย่างงี้เฉยอันนี้ไม่ได้มีปัญหาถ้าเป็นแค่ปัญหาของเราสองคนเนาะแต่ถ้าความสัมพันธ์ใครที่มีปัญหาในเรื่องของบุคคลที่3เนาะเพราะว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับเดวิลขึ้นมาถ้าเกิดมันมีเรื่องแบบการไปแบบ ไปเจ้าชู้หรือไปแบบคุยอะไรกับใครเนี่ยก็ต้องบอกค่ะว่ามันก็เป็นการแค่คุยเฉยๆเปิ้ลก็มองว่าไม่ได้มีอะไรที่ออกนอกลู่นอกทางจนทำให้เลิกรากับคนที่เป็นคู่ถ้าคุณเป็นตัวจริงคุณเป็นคู่เนี่ยไม่ได้จะเลิกแน่นอนหรือถ้าตัวคุณเองที่เป็นคนนอกลู่นอกทางคุณก็ไม่ได้จะเลิกกับคู่ของคุณเนาะ นั่นแหละแต่ว่าความสัมพันธ์มันก็อาจจะยังแบบ ไปต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะหรือบางคนไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ในเชิงรักสามเศร้าก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเงินเนาะ ก็ต้องพูดคุยกันปัญหาเรื่องการเงินจริงๆมันเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะในเรื่องความสัมพันธ์บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่หลายคนมากเลยค่ะที่ทะเลาะกันเลิกรากันเพราะเรื่องการเงินวิธีการใช้เงินไม่เหมือนกันเอาเงินไปใช้ซูรุ่ยซูร่ายเอาไปยืมหรือเอาไปก่อหนี้อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็คุยกันดีๆแต่คุณสองคนนะจากพลังงานที่เปิ้ลเห็นนะมันก็เป็นไปได้ว่าถ้าดีที่สุดอาจจะแยกกระเป๋ากันเนาะอย่าแชร์กันมันจะทำให้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงินอะลดน้อยลงไปอันนี้ก็เป็นคำแนะนำก็แล้วกันนะคะต่อมา Love Story Oracle 1ใบให้คนมีคู่ค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะต่างคนต่างหาเงินต่างคนต่างเก็บเซฟสุด นะกระเป๋าใครกระเป๋ามัน Daydream มีความแบบฝัน <laughs> ฝันหวานนิดนึงเนอะก็ต้องบอกว่ามันเป็นไปได้ว่าคุณสองคนถ้าทะเลาะโมโหห่างเหินกันช่วงนี้ก็คิดถึงกันนะแต่ว่าอาจจะยังแบบไม่อยากจะง้อหรือว่ายังแบบอารมณ์มันยังไม่ดีอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครทะเลาะกันเนี่ยเดี๋ยวก็ดีกันค่ะก็ทำใจร่มๆก่อนเนอะให้อารมณ์มันไม่คุกรุ่นก่อนเพราะด้วยความว่ามีเดวิลแล้วเราเป็นคนธาตุไฟอ่ะมันก็จะเป็นคนที่แบบหงุดหงิดโมโหง่าย แล้วก็มันจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นเนอะยิ่งถ้าเรารู้ตัวเราก็อาจจะแบบงั้นฉันอยู่นิ่งๆก่อนจนกว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นหรือรอให้อีกฝ่ายมาง้ออะไรเงี้ยแล้วมันค่อยโอเคเปิ้ลมองว่ามันก็จะมีการคุยกันนะไม่ได้เห็นว่าใครง้อใครมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะกลับมาคืนดีกันก็ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเขาเลยนะระงับสติอารมณ์ก่อนถ้ามันมีปัญหาเรื่องการที่เราโมโหแบบหงุดหงิดไม่สบายใจอะไรอยู่เนาะกับอีกอันนึงคือเราอาจจะฝันว่าแบบอยากจะให้อีกคู่ของเราเนี่ยทำนู่นทำนี่ให้เราแต่เขาอาจจะไม่ทำเพราะฉะนั้นมีอะไรก็พูดดีกว่าเนาะเปิ้ลมองว่าพูดดีกว่าแล้วมันจะทำให้มันเกิดขึ้นแต่ถ้าคุณคิดว่าเขาจะคิดได้เองอะไรเงี้ยเปิ้ลก็คิดว่ามันก็อาจจะไม่ทันใจคุณแล้วจะทำให้คุณหงุดหงิดเข้าไปอีกเนาะเพราะฉะนั้นพลังงานอันนี้ออกมาคือไป อยากทำอะไรมีจินตนาการอยากให้ความสัมพันธ์มันดีแบบไหนเราจะต้องเป็นคน action ลงมือทำนะคะคนธาตุไฟนี่คือคำแนะนำของคนธาตุไฟในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้เวลามีคลิปใหม่จะได้ดูก่อนใครนะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่า energy ความรักของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็สามารถกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้ช่องเปิ้ลได้พบกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ